สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนโนนหอมสุขใจนะครับ ผมจะพามาดูต้นกระเพรานะครับ นี่คือต้นกระเพรานะครับ จะบอกว่าต้นกระเพราเนี่ยเราไม่ต้องปลูกไว้เยอะหรอกครับ แค่ติดแค่ต้นสองต้นเราก็กินได้ตลอดทั้งปีแล้วนะครับ เนี่ยถ้าลำต้นมันแข็งแรงอย่างนี้นะครับ มันก็จะอยู่ได้เป็นปี2ปีนะครับ ถ้าเรารักษาดีใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำตัดแต่งนะครับ กระเพรานี้เป็นไม้ที่ตัดยอดนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าให้มันออกดอกนะครับ ถ้ามันออกดอกอย่างนี้ ถ้าเราทิ้งไว้มันก็จะโทรมแล้วก็ตายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตัดดอกมันบ่อยๆนะครับ เหมือนกับต้นนี้ที่เราตัดไปแล้วนะครับ ก็คือ ลูกตัดไปผัดกะเพราแล้วครับ คือคนไม่ได้กินกะเพราทุกวันหรอกครับ ถ้าเราปลูกแค่ต้นโตๆสักต้นหนึ่งเราก็ได้กินตลอดทั้ง ปีนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือต้นกระเพรา ต้นกระเพรามีประโยชน์หลายอย่างนะครับ เป็น น้ำมันหอมระเหย แล้วก็เป็นเครื่องเทศที่ เรานำมาประกอบอาหาร แล้วก็เป็นสมุนไพรนะครับ โดยเฉพาะพวกนก พวกสัตว์เลี้ยงก็ เอาไปให้มันกินเพื่อคุม ธาตุทางเดินอาหารของมันนะครับ ให้มันขับลมแล้วก็ขับถ่ายง่ายนะครับ ไม่เป็นโรคขี้ขาวนะครับ อย่างพวกนกหงส์หยก พวกหนูแฮมสเตอร์ พวกกระต่ายพวกนี้ฮะกินได้นะครับ นี่คือกะเพรานะครับ ต้นกะเพราต้นใหญ่ๆเอามาให้ดูนะครับ การตัดแต่งก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เลือกที่จะตัด ต่ำๆก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เราไม่ต้องตัดอย่างเงี้ย เราตัด ต่ำๆแล้วมันก็จะแตกตอขึ้นมาใหม่นะครับ นี่คือกรรไกรนะครับ เราตัดเข้าไปเลยนะครับ ผมจับมือเดียวนะครับ มันสั่นๆหน่อยอย่างเงี้ย กิ่งแก่ๆเราก็ตัดได้นะครับ เนี่ย ตัดได้เลย แค่อย่าให้มันออก เนี่ย ถ้าเราตัดแล้วมันก็จะขึ้นใหม่อย่างนี้นะครับ เนี่ย จะขึ้นยอดใหม่ ไม่ต้องกลัวว่าเราตัดกิ่งแก่มันแล้วมันจะไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันก็แทงขึ้นใหม่นะครับ ที่สำคัญคือถ้าเราให้มันออกดอก แล้วปล่อยให้มันดอกมันแก่มันโทรมนะครับ มันก็จะตายนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ตัดยอดนะครับ แล้วก็ ขยันตัดยอดมัน แล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำมันก็จะแตกใบให้เรากินตลอดทั้งปีนะครับ นี่คือกะเพราได้ทั้งกะเพราแดงและกะเพราเขียวนะครับ เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยปลูกแล้วก็
กะเพราช่วยต่อต้านการเจริญเติบโตของเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรียและเชื้อจุลินทรีย์บางชนิดได้ช่วยลดระดับของไขมันและปริมาณคอเลสเตอรอลในร่างกาย ทำให้ระดับของน้ำตาลลดลงช่วยรักษาและป้องกันโรคเบาหวาน